สวัสดีค่ะ ส่วนไฟล์วิดีโออันนี้อาจารย์ก็จะนำเรื่องของกบกินเดือนมาฝากทุกๆคนค่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวเป็นเครื่องรางมงคลสำหรับคนที่ดวงตกห้ามพลาดเลย รู้ไหมว่าพุทธคุณของกบกินเดือนเนี่ยส่งผลในด้านของโชคลาภเน้นๆนะคะ คนที่ดวงอับ คนที่ไม่เคยมีโชคเลย คนที่มีแต่เรื่องราวชีวิตที่แย่ๆนะคะ แล้วก็ไม่เคยสุขสบายกับเขาเลยควรอย่างยิ่งค่ะที่จะบูชากบกินเดือนนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ กับคนที่ดวงตก ดวงมีปัญหาหรือว่าคนที่ค่อนข้างทำมาหากินลำบากนะคะ ถูกเอารัดเอาเปรียบตลอดเวลานี่ค่ะ อาจารย์บอกได้เลยว่าเรื่องราวของกบกินเดือนเนี่ยเป็นที่นิยมกันมากนะคะ อยากให้ทุกๆคนลองศึกษาดูข้อมูลนะคะ วันนี้อาจารย์ก็เลยนำพุทธคุณของกบกินเดือนมาฝากทุกๆคนค่ะ ใครที่ดวงตกปีปะทะปีชงตกเจ็บป่วยหนัก แม้กระทั่งเรื่องราวของโควิด สิบเก้า นี้นะคะ ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บด้วยความมืดมิดที่บอกไว้นี่คือกบกินเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เลยนำมาฝากทุกๆคน ตอนนี้ที่อาจารย์ก็จะร้อยใส่กำไลหินเพื่อให้ทุกคนได้บูชากันนะคะ ก็จะมีเป็นองค์สีเงินกับสีทองค่ะสำหรับพญากบกินเดือนนะคะ ก็ตอนนี้อาจารย์กำลังขึ้นร้อยให้ แล้วก็มีส่วนที่อาจารย์ทำเกินออเดอร์มาด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักแชทได้เลย เดี๋ยวอาจารย์จะอัปเดตให้ได้ดูค่ะว่ามีหินตัวไหนบ้าง